สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง superboy นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะพามาทำ นี่เลยนะครับ เป็นโมจิลาวานะทุกคน โมจิลาวาเหรอโอ้ใช่ ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าก็ทำไปแล้วไง แต่ว่าอันนี้มันมีรสใหม่ไง มาทุกคน ก็ อันนี้นะครับ พี่ก็จะบอกว่า ตอนเนี้ยก็ถ้าเกิดเสียงอะไรรบกวนหน่อยก็ขอประทานโทษนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยฝนตก ฟ้าเหมือน ฟ้าแบบว่าเป็นเท่งเถิดเทิงเลยฟ้าอะไรเป็นเท่งเถิดเทิงวะ ก็ออสแอดไง ยังไงอะฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บปั๊บเออ ใช่เหรอเออ ก็นี่นะครับทุกคนอันนี้ผมก็ ไปหามานะ แบบว่า ประมาณ สี่รสนะที่แบบว่าเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยมีไอ้นี่นะแบบไม่ค่อยแบบ มีขายนะมันต้องแบบสั่งเอาผมไปเจอมาในแอปแอปหนึ่งนะ แอปส้มแอปส้ม อืม ก็อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น รสโมจินะแต่ว่าอันนี้พี่พี่เอามานี่คือ พี่ไม่ได้เอามา รีวิวนะเพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้แล้วพี่รีวิวอันนี้ไปแล้วนะ ลองไปดูกันได้อีพี่จะมารีวิวนี่ โอ้ดูเดี๋ยวพี่จะแกะไอ้นี่นะ ที่เขาเรียกว่าอะไร ฟิล์ม
ขอแกะให้หมดครบทุกอันก่อน โอ้ดูดิทุกคน เขาแพ็คมาดีมาก ฝนตกหน่อยนะทุกคน อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ
A few moments later.
นี่นะครับคนไอ้นะที่พี่สั่งอ่าพี่จะบอกว่าที่พี่สั่งมาเนี่ย ในร้านร้านนั้นอ่ะที่พี่หามามันมีแค่สี่มีแค่ห้ารสนะที่พี่ซื้อนะที่พี่ซื้อมานะแต่ว่าพี่ พี่ตัดอันนี้ออกนะเป็นลาวาเพราะว่าแถวบ้านเรามีขาย ก็คือ มีนี่ทุกคนนี่โมจิ โมจิโอริโอ เอ้ยไม่ใช่ดิเป็น เป็นขนมเปี๊ยะโมจิแต่ว่าเป็นไส้ลาวาเป็น โอริโอนะ ก็อันนี้มันมันดูเหมือนแบบว่าเหมือนเขาทำโมจิไม่เฉยแล้วก็มีไอโอริโอข้างหน้ามันแปะเอานะ แล้วก็อันนี้ทุกคน อันนี้ที่พี่สั่งมาคือชาเขียว ชาเขียวลาวา แล้วก็เป็นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไข่เค็มนะทุกคนอันนี้เป็น ฝอยทองลาวา ฝอยทองลาวามันจะเป็นยังไงเป็นเป็นไส้ฝอยทองอยู่ข้างในแต่ว่าแต่งมาแหละ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตลาวานะทุกคน ก็ อันนี้ผมก็ไม่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนเคยเห็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะเพราะว่าที่ผมมาผมที่ผมรีวิวมาแต่ก่อนผมก็เห็นแค่อันนี้นะ มาเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นของเป็นโอริโอก่อนนะ มาทุกคน เขาทำมาแพ็กเกจจิ้งมาดีมากเลยนะ แบบว่าเขาใส่ใจอะ ดูดิทุกคน เนี่ย ดูดิเขาเขาแปลว่าใส่ให้ถึงในนี้เลยเนี่ย เขาเรียกว่าแรปเหรอ ให้อยู่เนี่ย ดูดิโอ้ เนี่ยทุกคน ผมขอแกะนี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ สี่รสชาติที่พี่ไป หามานะ มาเดี๋ยวพี่จะอินเสิร์ตให้ดู นี่นะครับทุกคนก็ที่พี่อินเสิร์ตไปมันก็ดูน่ากินหน่อยนะทุกคน ก็ต้องน่ากินอยู่แล้วปะเป็น ขนมเปี๊ยะโมจินะ แต่ก็ ถ้าเกิดแบบว่าผมก็ไม่ค่อยได้กินอย่างนี้นะส่วนมากผมจะกิน อ่าขนมเปี๊ยะใช่ไหมวะอันละห้าบาทที่เป็น เป็นไส้ดั้งเดิมที่แบบเป็นรูปตาเป็นภาษาจีนอะสีแดงๆแล้วก็มีถั่วข้างใน <laughs> อันละห้าบาทสิบบาทนะนี่นะเป็นโอริโอทุกคนดูดิเขาใส่มาแบบโอ้โหดู โอ้ หืม โอ้ทุกคนหอมมาก อืม เนี่ย มันเป็น โอริโอนะอันนี้มันจะแข็งนิดหน่อยนะเพราะว่า ผม ไอ้นี่มาแล้วอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแช่ แช่นี่ โอ้ ดูทุกคน มันอาจจะไม่ได้ ไอ้นี่นะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เป็นลาวานะเพราะว่าผมแช่เย็นด้วยนะเนี่ย เออ มาเรามาชิมกันเลย หนึ่งสอง อืม อืม เห็นไหม แบบว่าแบบไส้แบบโอ้โหไหลแบบเยิ้มๆอ่ะรสชาติทุกคนรสชาติมันจะเป็นแบบว่า มันรู้สึกเป็นแบบ ลาวาที่แบบว่าเป็นโอริแบบเป็น ไส้โอริโอริโอแบบรสชาติที่แบบเราไม่เคยกินนะทุกคนมันรู้สึกแบบว่า ว้าวว้าวมาก ตอนแรกผมตอนที่เห็นไหมที่เรา แบะออก แบบว่าผมนึกว่าเฮ้ย มันแข็งแล้วมันจะแบบ มันจะมันจะอร่อยหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเป็นลาวามันต้องแบบมันต้องไหลใช่ไหม แต่เราลองเอาเข้าปากอะทุกคนโหแม่งสุดจัดเลยอะเป็นรสชาติที่แปลกดีนะแล้วแบบอร่อยมาก ผมว่าอันนี้โอเคเลยนะ รสชาติอร่อย มาอันนี้อันนี้ทุกคน นี่จะเป็นรส นี่ อันนี้จะเป็นรสชาเขียวนะทุกคนมันจะเป็นมันจะโรยงาเหมือนกับเป็นอันนี้นะ นี่อันดั้งเดิมมัน แต่ว่าอันดั้งเดิมมันจะเป็นงาดำ อันนี้งาขาวทุกคน มา หานี่ โอ้โห ทุกคนทุกคน นุ่มมากมาหนึ่งสอง โอ้โห คน ดูดิ นุ่มมาก น้องมาลองชิมกันเลย อืม อ๋อ อันเนี้ย เราแบบว่ามันอร่อยเกินคาดมากเลยนะทุกคนแบบว่า ข้างนอกอ่ะ อันอันแรกนะที่ผมจับไอ้ที่มันเป็นฟันโออ่ะ มันจะรู้สึกแบบแข็งๆหน่อยใช่ไหมคุณแต่ว่าอันเนี้ยจับขึ้นมาเว้ยมันรู้สึกนิ่มๆนิ่มๆเปิดออกมา ตอนแรกมองไม่เห็นชาเขียวที่มันไหลนะเปิดออกมาสุดเท่านั้นแหละอื้อหือโป๊ะเชะแบบว่า หอมมากหอม ชาเขียวและชาเขียวเหมือนเป็นชาชาเขียวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคนที่แบบว่ามันไม่ได้รสชาติแบบ หวานมันเป็นรสชาติแบบ ขมๆมันไม่ได้ขมๆนี่เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นใบชาแบบเข้มๆแบบธรรมชาตินะทุกคนแบบว่า ว้าวไปเลยทีเดียวทุกคนทุกคนอันนี้จะเป็นฝอยทองนะทุกคน ฝอยทองนี่ผมก็ไม่ค่อยได้กินเยอะนะเพราะ มันเขาเรียกว่ามัน มันหายากด้วยแล้วแบบว่าเราก็ไม่มีเวลาไปกินนะทุกคนนี่เราจะได้กินฝอยทองที่เป็นแบบว่าโมจินะทุกคน มาเรามาลองกันเลย เนี่ยทุกคน ขนาดมันจะเหมือนกับไอชาเขียวอันที่แล้วนะดูดิ แต่ที่ผมสัมผัสนะทุกคน มันแข็งเหมือนกับ อ่า ลาวาโอริโอนะ ดูดิแข็งมาก โอ้ทุกคนดู อืม มีแต่ไส้ฝอยทองทุกคนเหมือนที่ผมคิดไว้เลย มาชิมกัน โอ้โห ว้าว อืม แบบว่าผมจะบอกว่า ผมตอนตอนที่เราจับไปอ่ะมันรู้สึกแข็งๆนะทุกคน แบบว่ามันมันไม่เหมือนเป็นลาวา แบบว่า เราแบบว่ามันรู้สึกแบบแข็งๆใช่ไหมแบบมันไม่นิ่มผมคิดว่ามันจะไม่อร่อยเว้ยทุกคนผมจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็เหมือนโมจิที่แบบว่า เรากินตามธรรมดาหรือเปล่าวะที่แบบมันแข็งๆหน่อยๆไม่แค่มีไส้แต่ว่าเนี่ยมันพิเศษที่ว่า เราออกมาใช่ไหม แบบว่าเนี่ยเขาให้ไส้แน่นมากเลยนะทุกคนดูดิ ให้ไส้แน่นมากนะแล้วแบบว่าเรากัดเข้าไปอ่ะไอ้ส่วนที่แบบแป้งที่มันแข็งๆหน่อยๆที่แบบว่ามันไม่ได้แข็งหรอกมันแค่แบบ หนาหรือว่าแบบ แบบว่ามันไม่นุ่มอ่ะประมาณ นิดนึงไม่ไม่ไม่แข็งมากกัดเข้าไปนะทุกคนมันเข้ากับ อ่าไส้ฝอยทองมากเลยทุกคนแบบว่า อร่อยแบบว่าโอ้โห Mission complete ทุกคน มาเรามาลองสุดท้ายเลยเพราะว่าฝนตกหนักนะทุกคน ผมกลัวทุกคนไม่ได้ยินผมนะ ทุกทุกครั้งนี้ทุกคนก็ไม่ได้ยินผมหรอกผมพูดไม่รู้เรื่อง มาทุกคนนี่ ที่ผมสัมผัสนะเป็นเหมือนเป็นเหมือนชาเขียวทุกคน โอ้ทุกคนดู มาเราจะมาลองกินเลยทุกคน หืม โอ้
นะคะขนมปังสูตรนี้เราจะไม่ได้ใส่ไข่นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แพ้ไข่ก็สามารถทานสูตรนี้รับประทานได้นะคะขนมปังนี้เนื้อเหนียวนุ่ม
มันอร่อยมากเลยทุกคนดูดิ ดู แบบว่าแบบเยิ้มๆแบบว่าโอ้โห ข้างบนน่ะทุกคนแบบว่ามันบางมากเลยนะเนี่ยดูดิ เลย เนี่ย บางมากทุกคน แบบว่ามันเป็น ช็อกโกแลตที่แบบว่า ไม่หวาน เข้ม เข้มเหมือนกับเป็นชาเขียวเอ้ยเข้มเหมือนเป็นชาเขียวเลยทุกคนที่แบบมันไม่ได้หวานนะมันรู้สึกแบบเหมือนเป็นช็อกโกแลตแท้อะทุกคน แบบว่าแล้วก็แบบทานไอ้ข้างบนที่แบบมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรผมก็ ถั่วหิมพานต์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนก็ขอประทานโทษด้วยนะ ก็เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ที่ผมเอามามารีวิวนะครับนี่ เป็นแบบว่า รสชาติที่แบบเราไม่เคยลองนะแล้วผมบอกว่ามันว้าวทุกอันเลยนะทุกคนในเร็วๆนี้ทุกคนพี่ก็จะพาแบบว่าทำอย่างอื่นบ้างนะเพราะว่า แบบว่าพี่ก็ทำแต่ไอ้พวก เนี่ยขนมมารีวิวบางทีก็เป็นพวกเส้นบ้างแต่ว่า พี่ต้อง ทุกคนต้องเข้าใจผมนะเพราะว่าผมทำงานตอนเช้าตอนเย็นมาผมต้องมารีวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ แบบว่า มันต้องใช้เวลาทุกคนในการปรับตัวในการทำอย่างนี้นะ แต่ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปให้มันดีกว่าเดิมทุกคน ถ้าเกิดอยากให้ผมทำอะไรนะคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน ก็วันนี้ขอตะขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ